Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ KC Racing อีกหนึ่งวันนะครับผมวันนี้ก็จะมาแนวรถ ยุโรปนิดนึงนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยได้ถ่ายครับเปลี่ยนเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายเก็บไว้วันนี้ก็ ขอมานำเสนอแล้วกันนะครับผมก็คือทางร้าน KC Racing นะครับก็จะเป็นตัวแทน Bilstein Thailand นะครับผมโช้ค อันดับหนึ่งสำหรับรถยุโรป Benz Audi BM Volks Mini เพียบเลยนะครับผม ส่วนโช้คบิวเนี่ยที่เรามีนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ B4 นะครับก็คือทดแทนเดิม standard B6 นะครับเป็นโช้คอัปเกรดที่ใส่กับสปริงเดิมความสูงเท่าเดิม B8 คือโช้คอัปเกรดที่จับคู่กับสปริงโหลด เท่านั้นนะครับ B12 จะเป็นชุด kit นะครับก็คือจะเป็นโช้ค B8 บวกกับสปริง Eibach แต่ขายเป็นชุด kit B14 เป็นชุด strut ปรับเกลียว ปรับหนืดไม่ได้ B16 ก็จะเป็นชุด strut ปรับเกลียว แล้วก็ปรับหนืดด้วยนะครับ ส่วนที่ลงท้ายด้วย RC ก็จะเป็น ride control ก็จะเป็นรีโมท โอ้โห เยอะแยะไปหมด เอาว่าง่ายๆ ใครที่ใช้รถยุโรปนะครับ แล้วมีปัญหาช่วงล่างก็ลองแวะเข้ามาปรึกษาทาง KC Racing ได้เลยนะครับ เรามีโช้ค เบอร์หนึ่งของเยอรมันเอาไว้รองรับ รับประกัน 2 ปี หรือ 40,000 กิโลนะครับผมชำระบัตร 0% ได้ 6-10 เดือน ถ้าชำระเงินสด เรามีราคาพิเศษให้นะครับ เดี๋ยวส่งงานเลยคันนี้นะครับก็ W211 ลูกค้าได้รถมา ก็อยากจะเคลียร์ช่วงล่างทั้งหมดนะครับ ว่าอะไรเสียก็ให้เราเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ตัวโช้คเราก็เลือกเป็น Bilstein B6 ให้ เนี่ยครับ จะมีวอยรับประกันนะครับ ถ้าไม่มีวอยรับประกันก็จะเป็นของหิ้วเราจะแจ้งเลยนะครับ ว่าชุดนี้เป็นของหิ้วนะครับ ไม่มีประกันนะครับ หรือประกันจากทางร้าน 3 เดือน แต่ถ้าอย่างนี้ก็คือจะเป็นของห้างนะครับ มีรับประกันให้ 2 ปี นะครับ 40,000 กิโล นะครับ สำหรับราคาสำหรับ W212 B6 ชุดนี้นะครับ อยู่ที่ 42,000 บาท นะครับ แพงแต่จบแน่นอนครับ feeling ดีมาก ไม่ใช่ upside down นะ จะไม่ได้กระด้างมาก แต่ว่าถ้ารุ่นไหนที่เป็น upside down กระบอกกลับ เราจะแจ้งลูกค้าก่อนเลยว่าโอ้โหพี่ รับไหวไหมครับ ความกระด้าง ถ้าไม่ได้ไปใส่ Koni ไหม ไปใส่ Tein ไหม เราก็ยังมีทางเลือกให้อีกนะครับ Koni Sport Koni Special Active Tein Endura Pro Endura Pro Plus เรามีครบเลยสำหรับรถยุโรปนะครับ ส่วนซูมไปคันนู้นนิดนึงก็ เฮียเคยใช้อยู่ครับ E34 วันนี้ก็มาจัดโช้ค Sachs standard นะครับผมคู่กับสปริงโหลด H&R ในงบประมาณ10,000ก็แต่งหล่อได้แล้วอ่ะวันนี้ก็ปล่อยช่างทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็มีอะไรมานำเสนอใหม่ เดี๋ยวเฮียก็จะมาแนะนำให้เหมือนเดิม ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ